จากประสบการณ์ก็คือทุกคนลดน้ำหนักได้ค่ะ ลดได้แน่นอน อาจจะมีเคล็ดลับเล็กน้อย
อืม
ค่ะที่ปอมป้อมจะแชร์กับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็บางข้ออาจจะนึกไม่ถึงอะค่ะ ต้องฟังจนจบนะคะ
สวัสดีค่ะหมอป้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ หมออ้อยค่ะ หมอป้อม วันนี้จะมาคุยเรื่องลดน้ำหนักกันนะคะ หมอป้อมเราต้องทำอะไรบ้างคะ
อย่างแรกนะคะที่จะแนะนำก็คือวิธีการทานอาหารค่ะการทานอาหารที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างเร็วนะคะและแน่นอนก็คือการทานอาหารที่ไม่กระตุ้นฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลิน การทานอาหารอันนั้นก็คือการทานอาหารที่เรียกว่า ไอ เอฟ และ Low Carb คือการทานอาหารที่งดน้ำตาลและลดแป้งค่ะเนื่องจากว่า ถ้าเราทานอาหารที่ไม่มีน้ำตาลและ แป้งต่ำนะคะจะไม่กระตุ้นฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินเนื่องจากฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่จะกระตุ้นให้เราสะสมไขมันค่ะและไม่เผาผลาญไขมันนั่นเองนะคะและในขณะเดียวกันถ้าเราไม่มีน้ำตาลนะคะร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่า growth hormone ซึ่ง growth hormone ก็จะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้นนะคะและก็จะทำให้กระตุ้นให้กล้ามเนื้อเราเนี่ย firm นะคะเรียกว่านอกจากเผาผลาญดีแล้วร่างกายเรายัง fit and firm นะคะและในขณะเดียวกันถ้าเราควบคุมอาหารได้ดีนะคะทานแป้งปริมาณแป้งได้ต่ำตลอดทั้งวันโดยเฉพาะมื้อเย็นนะคะเราก็จะเริ่มที่จะไม่ค่อยหิวนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราทานอาหารหวานหรือแป้งสูงติดติดกันในช่วงที่เราทานอาหารที่มีแป้งเยอะฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินจะหลั่งออกจากตับอ่อนนะคะเพื่อคุมเพื่อควบคุมระดับปริมาณน้ำตาลและในขณะเดียวกันที่ ฮอร์โมนจะพยายามเอาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์นะคะเราจะรู้สึกว่าเราหิวเพราะน้ำตาลจะลดลงในเลือดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทานแป้งก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะหิวอีกหิวอีกนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคในการทาน low carb ก็คือต้องพยายามทานแป้งต่ำงดน้ำตาล ถ้าคาดหวังว่าเราทานน้ำตาลมื้อนี้มื้อหน้าจะอดเดี๋ยวเราน่าจะอยู่ได้จริงๆจะอยู่ไม่ได้นะคะควรจะปรับตัวค่อยๆทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงแป้งต่ำนะคะให้อินซูลินลดหลังจากนั้นเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยหิวและจะอยู่ได้ค่ะ
ค่ะ ดีเลยค่ะ ส่วนข้อสองอาจจะนึกไม่ถึงค่ะ เรื่องนอนหลับค่ะ คือต้องนอนหลับให้ลึกหลับให้ดีค่ะ เพราะว่าถ้าหลับดีแล้ว โกรทฮอร์โมนเนี้ยค่ะ ตัวเนี้ยจะหลั่งได้เยอะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อสร้างได้ burn ไขมันได้ดีอะค่ะ การหลับลึกอะค่ะ สามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้นะคะ ที่เราเคยคุยกันว่ามีเทคนิคอะไรในการนอนหลับอะค่ะ ข้อที่สามก็คือห้ามเครียดนะคะ เราอาจจะนึกไม่ถึงว่าเครียดเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับการลดน้ำหนักด้วยหรือ แต่จริงๆแล้วถ้าเครียดอะค่ะ ฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลจะหลั่งออกมา ทำให้หิวค่ะ เคยได้ยินไหมคะ เวลาแบบเครียดแล้วอยากจะกินหิว
อืม อืม
กินเพื่อคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เราติดน้ำตาล ติดของหวาน ติดขนม ก็จะทำให้น้ำหนักลงยาก นอกจากนั้นแล้วฮอร์โมนคอร์ติซอลทำให้ไขมันสะสมตรงช่องท้องด้วยอะค่ะ
อืม
ก็ห้ามเครียดนะคะ ส่วนไม่ให้เครียดนี่พูดง่ายอาจจะทำยากค่ะ แนะนำคร่าวๆก็ การนั่งสมาธิอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะคะ อาจจะมีพูดถึงว่าเราจะคลายเครียดด้วยวิธีใดบ้างอะค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นการออกกำลังกายที่ทำให้เราเผาผลาญไขมันได้อย่างมากนะคะก็คือการออกกำลังกายที่เรียกว่า
ค่ะ
ฮิต หรือ เอช ไอ ไอ ที นะคะการออกกำลังกายก็อาจจะมีหลายๆอย่างอาจจะมีแอโรบิกหรือต่างๆนะคะแต่ เอช ไอ ไอ ที ที่เป็นการออกกำลังกายที่หนักเบาหนักเบาสลับกัน ทีนี้เนี่ยจะทำให้เราเผาผลาญไขมันได้อย่างดีนะคะเนื่องจากตอนที่เราออกกำลังกายอย่างหนักเนี่ยร่างกายจะใช้พลังงาน ที่เกิดจากกระบวนการที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะคะซึ่งขั้นตอนนี้จะทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า after burn effect ก็คือถึงแม้เราจะหยุดออกกำลังกายไปแล้วแต่เราร่างกายเราจะเบิร์นต่อเนื่องนะคะซึ่งจะทำให้กระบวนการเผาผลาญของร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นโดยรวมนะคะและถึงแม้เราจะหยุดออกไปแล้วเนี่ยร่างกายเรายังเผาผลาญต่ออยู่อีก ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านออกกำลังกายวันนี้เสร็จถึงแม้จะหยุดไปแล้วเซลล์เรายังเผาผลาญต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเป็นการออกกำลังกายที่แนะนำทีเดียวค่ะ
ค่ะ ก็คือสี่ข้อนี้เท่านั้นเองอะค่ะ ถ้าทำตามสี่ข้อนี้ก็น้ำหนักลงแน่นอนค่ะ
ค่ะส่วนการจะทานแบบ ไอ เอฟ และ Low Carb ทำยังไงหมอมีรายละเอียดให้ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจมีคำถามหรือว่าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้มานะคะ เดี๋ยวหมอจะได้ตอบได้ค่ะ หรือว่าถ้ามีประสบการณ์ในการลดน้ำหนักแบบนี้สามารถแชร์ในคอมเมนต์ได้นะคะ
ค่ะวันนี้ยังไงหมอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้หมอป้อม
หมออ้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ